และตอนนี้เราอยู่ในช่วงวันสิ้นปี เรามาทำ quest วันสิ้นปีสักหน่อยดีกว่าให้เด็กๆเขาได้ happy นะคะ เริ่มจากบอกเล่าตื่นเต้นวันสิ้นปีไปก่อนเลยอะ แล้วก็ทำให้ประทับใจไปค่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะจูเนียร์ตื่นแล้ว ชอบเวลาตื่นนอนซะด้วย โอเค มานอนเต็มอิ่มใช่ไหม แล้วก็ให้น้องมาฝึกนั่งกระโถน อุ้ยไม่ได้เนอะหิวแล้วอะ <laughs> อะมามากินค่ะ น้องเครตื่นแล้วมาปลุกพี่ทำไมอย่าปลุก เอาหิวก็บอกกันสิ เออ น้องเขาก็ทำหน้าที่บอกอยู่อะเนอะตอนนี้ ไปกินอันนู้น อ้าว รีวายตื่นเลย ยังก็ให้เด็กๆทุกคนตื่นมาเมาท์มอยหอยสังกันนะคะ คุยกับจูเนียร์ด้วยนะ ทักษะของจูเนียร์มันจะได้ขึ้นอ่ะ ไม่คุยกับเขาเลย กินอาหารอย่างเดียว แล้วก็ตัวเหม็นด้วย เออเออ อ๋อ น้องเคมานั่งกินข้าวคนเดียวเงียบๆสบายใจสบายหู <laughs> โอเค ถ้าน้องกินเสร็จแล้ว น้องก็ฝึกกระโถนกันอีกสักหน่อยนะคะ เนี่ย จะโตแล้วนะคะ เย่เย่เย่ไวโอเลตเอ้ย การเคลื่อนไหวสามแล้วนี่ โอเค แล้วก็ตอนนี้น้องมีอาการเหนื่อยล้านะคะ อ่ะ งั้นน้องก็ไปนอนเลย ไป เอ้า มามีก็ตื่น เอ๊ะ เหมือนว่าทุกคนมาดูทีวีเลยใช่ปะ เพราะว่ามันต้องนับถอยหลังสู่เที่ยงคืน ตอนนี้กำลังดูกันอยู่ อ่ะดูกันไป กดอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความมั่นใจถึงจะรู้อยู่แล้วว่าทุกคนดูอยู่ ทีนี้เราไปโฟกัสเด็กๆดีกว่า อุ้ยน้องจูเนียร์อยู่ท่ามกลางความรัก อ๋อ ขนตายาวเฟื้อย ตอนนี้ทุกคนนับถอยหลังกันแล้วนะคะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชอนลองแล้วอะอามามีมาเข้าชาร์จก่อนปะ น้องไวโอเลตตอนนี้ อ้าว เมื่อกี้กดให้ไปนอนแล้วไม่นอนนะ ไปนอน เอ๊ะ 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 หนูไปทำอะไรตรงนี้น่ะ อยากอาบน้ำใช่ปะ แต่ว่าเขาจะเข้าดาวกันแล้วอะอาบน้ำให้น้องก่อน อาบน้ำ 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 เร็ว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 ทัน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  เร็วเร็ว เอาทำไมไม่อาบอ่ะ เขานับถอยหลังกันแล้วหรอ เฮ้ย นับแล้ว ดูการนับถอยหลังสู่เที่ยงคืน มามีมาเร็ว อีกห้าวิ สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ นับถอยหลังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็แยกย้ายค่ะ น้องชอนร้องไห้หนักมาก คุณแม่ไปดูแลซะ น้องซันนี่ เรามาทำการบ้านกันดีกว่า ต้นปีปุ๊บก็ทำการบ้านปั๊บ <laughs> ส่วนรีวายให้ใช้ห้องน้ำแล้วก็ไปนอนต่อนะคะ แล้วก็เรนนี่นอนเลย เอ๊ะ พลังงานก็เต็มอยู่ ทำการบ้านดีกว่า ไป วันสิ้นปีจบลงแล้ว เย้วันสิ้นปีของอ้าวทำไมของมามีเลวร้ายอะไม่เป็นไรเราอาจจะพลาดอะไรไปนะคะเรนนี่ทำการบ้านเสร็จแล้วงั้นให้เรนนี่ช่วยจูเนียร์นั่งกระโถนดีกว่าปะอุ๊ยพี่ก็ต้องใช้กระโถนเหมือนกันกระโถนผู้ใหญ่อะ <laughs> ฝึกน้องให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วค่อยมาจัดการธุระของหนูนะคะกดไว้ให้หมดแล้วตอนนี้จูเนียร์นั่งกระโถนเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเดินไปปลุกพี่รีวายปลุกทำไมเอ่ยว่างขนาดนี้เรามาฝึกทักษะกันดีกว่าเล่น ต่อรูปร่างไปค่ะให้ซันนี่ไปวิ่งดีกว่าเดินอย่างมีสติก็ได้อะมันคือยังไงหรอไหนขอดูซิ อ๋อ ก็คือเดินไปเรื่อยๆ เนี่ยหน้าเขาสวยปะเป็นโมเดลเอ้ยหน้าเป็นสิวนี่โอ้ ไม่ได้แล้วมาล้างหน้าเดี๋ยวนี้ หน้าน้องเขาจะเป็นแบบเป็นไหมอ่ะแล้วคนอื่นๆเป็นด้วยไหมเนี่ยเป็นด้วยแน่เลยเดี๋ยวรอพวกเขาตื่นแล้วก็มาใช้ cleansing ให้หมดเอ้ย cleanser หายยังเฮ้ยยังไม่หายเฮ้ยเหมือนหน้าเขาเป็นแผลเป็นไปแล้วอ่ะโอ้ my god คือก่อนหน้านี้เขาเป็นแล้วแล้วเราไม่เห็นไงเอ้าปกปิดสิวก่อนเผื่อจะได้หายไปเนี่ยเอาหายนี่โอเคทีนี้ก็ตาสันนี่ ดูสิคะ ว่าจะเป็นยังไง น่าใส่ยังเหมือนจะใส่แล้วโอเค ทีนี้เหลือรีวายรีวายกำลังมาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่าใส่ยังอ่ะเสร็จแล้วทีนี้ก็ซันนี่จะทำอะไรไม่ต้องเดี๋ยวทำเองปล่อย <laughs> อ้าวทำไม่ได้อ่ะเครตื่นแล้วหรอตื่นมาพร้อมกับความหิวและความเหม็นส่วนน้องไวโอเลต เอ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้ทักษะเด็กๆสามแล้วนี่เฮ้ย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 โตได้แล้วดิถึงเวลาของเด็กแฝดแล้วค่ะเป่าเทียนกันดีกว่า โอ้ หัวโตมากหัวโตเท่าพี่แล้วไวโอเลตเปลี่ยนช่วงวัยแล้วค่ะสุ่มนิสัยมาอุ้ยเป็นมังสวิรัติตายแล้วทีนี้เราต้องทำอาหารแบบระวังแล้วนะ ส่วนปณิธาน สุ่มเลขหนึ่งถึงห้าให้หน่อยค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือสามค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือสามนะคะเป็นกลไกกล้ามเนื้อเป็นเจ้าลิงจ๋อแสนซุกซนโอเค ทีนี้ก็ถึงตาของน้องเคของเรา ช่วยน้องเคปรับแทนอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย น่ารักมากผมสั้นโอ้ เข้ากับเขานะหัวโตมาก <laughs> น้องเคก็โตแล้วนะคะ น้องเคโตแล้วสุ่มนิสัยมาค่ะเป็นคนรักสุนัขโอเค สุ่มเลขหนึ่งถึงห้าให้หน่อยค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือสองค่ะ
เลขสองนะคะเป็นสติปัญญาว้าวอัจฉริยะตัวจิ๋ว เย่ ผมดำเหมือนพ่อทั้งคู่เลยนะคะ โอเค แม็กส่งของขวัญมาให้ด้วยอากิระโทรมา เฮ้ยแปลกมาก ไม่โทรมาหาเรามานาน นี่เพปเปอร์ฉันคิดอยู่ว่าจะลองทำความรู้จักกับใครใครสันให้มากขึ้นแบบเพื่อน คุณว่าฉันควรหาเวลาไปเที่ยวกับเขาดีไหม เออเอาเลยค่ะ อยากเป็นเพื่อนก็เป็นไปเลย แล้วก็เพปเปอร์หนูมาแต่งเพลงต่อดีกว่า กว่าจะแต่งแต่ละเพลงเสร็จนานจริงๆนะ ไม่รู้ว่าบ่นไปกี่ครั้งแล้ว แต่ก็ยังจะทำต่อ เพราะว่าชอบค่ะ น้องไวโอเลตโอ้ย happy มาก กำลังเมาส์กับจูเนียร์ด้วยป้าเอ้ย เย่ งั้นแสดงว่าทักษะจูเนียร์ก็น่าจะขึ้นด้วยป้า เย่ขึ้นจริงด้วย โอเค แล้วก็ให้ไวโอเลตทำการบ้านไปด้วยดีกว่า ไป อู้เรนนี่ทำการบ้านเสร็จพอดีด้วย สุดยอด อุ๊ย เราให้น้องเรนนี่ไปฝึกวิ่งดีกว่า การควบคุมอารมณ์มันจะได้ขึ้นมาอีกนะคะ ไปค่ะสู้ๆ สู้ค่ะไม่ต้องเศร้า เศร้าทำไมอ่ะ งง มีน้องเยอะเกินเหรอเศร้า <laughs> หรือว่าเหนื่อยช่วยดูน้องเหรอ น้องซันนี่อยู่ไหนเนี่ย ฮะ เฮ้ย ทำไมมาทำการบ้านอยู่ตรงนี้ ไกลมาก แล้วออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ด้วย โอเค ถ้ามันมีสมาธิก็ทำไปนะคะ สู้เขาค่ะ เหมือนอันนี้ทำเป็นงานแจกคะแนนเสริมอยู่จริงด้วย เก่งมากค่ะ สู้เขานะ ส่วนรีวายเราทำการบ้านกันอีกสักนิดดีกว่า แจกคะแนนเสริมไปค่ะ แจกไปเลยจุกๆ เอ้ย น้องเคทำการบ้านเสร็จแล้วด้วย โอเค เก่งมากครับ ไปห้องน้ำดีกว่าครับ แล้วก็ให้น้องเขาเพิ่มอะไรอีกดีอ่ะ อุ้ย ต้องเพิ่มการใส่ใจผู้อื่นแล้วแหละ มา มาเล่นคุณหมอกันดีกว่า เล่นเป็นคุณหมอ เล่นไปเยอะๆเลยค่ะ เอาให้มันสุด ฉุดไม่อยู่ ส่วนน้องไวโอเลต ตอนนี้นิสัยหนูเป็นยังไงบ้างคะ อู้ การควบคุมอารมณ์แดง การยุติข้อขัดแย้งก็แดง โอเค งั้นเล่นตุ๊กตาอันนี้ไปก่อน เล่นโดยใช้ความรู้สึกนะคะ อุ้ย เราชอนร้องอ่ะ มีใครอยากมาดูชอนไหม ให้ใครดีล่ะ ไม่มีใครว่างเลยอ่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวก่อนได้ไหม เดี๋ยวก่อน อืม เอาไงดีอ่ะ ให้หม่ามีหยุดก่อนดีป่ะ อุ้ย ไม่อยากให้หม่ามีหยุดอ่ะ เอาไงดี เอาไงดี อุ้ย ซันนี่เสร็จพอดี เย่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  ซันนี่มาดูน้องหน่อยค่ะ ให้นมจากขวดค่ะ พูดคุยอีกหน่อยด้วยอ่ะ แล้วก็ให้ เอ๊ะ เอาเท่านี้ก่อนละกัน อ่ะ มาแล้วมาแล้ว พี่มาแล้ว ว้าว ไวโอเลน ทักษะสังคมระดับสี่แล้วนะจ๊ะ รีวายทำงานแจกคะแนนเสริมเสร็จแล้วด้วย โอเค งั้นรีวายตอนนี้นิสัยหนูเป็นยังไงแล้วบ้าง กดผิดคนอีก <laughs> นิสัยของรีวายนะคะ ตอนนี้ เฮ้ย ทุกอย่างเขียว แต่ว่าการควบคุมอารมณ์เขียวน้อยไปนิดนึงนะ ถ้าอย่างนั้นไปวิ่งดีกว่า ไปวิ่งเหมือนเรนนี่ วิ่ง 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 เฮ้ย อย่าเพิ่งดีกดยังไม่เสร็จเลย เฮ้ย อย่าเพิ่ง ขอให้กดให้เสร็จก่อน ขอกดเยอะๆเหมือนเดิมนะคะ เฮ้ยเหมือนพีเพิ่งนึกออกว่ารีวายยังไม่ได้ถ่ายรูปกับตู้เลยปะ เฮ้ยจริงด้วยเดี๋ยวพอเขาวิ่งเสร็จเราค่อยให้ถ่ายละกันตอนนี้ขอดูนิสัยความใส่ใจหน่อยสิคะ อ่าเขียวแล้วแต่การควบคุมอารมณ์แดงอะโอ้โอ งั้นพอแหละ ไปหาอะไรกินกันดีกว่า เสร็จก็ให้เล่นตุ๊กตาต่อนะคะการควบคุมอารมณ์มันจะได้ขึ้นนะคะ เฮ้ยใกล้ถึงวันเกิดของเพปเปอร์แล้วโอ้โอโอ้โอมามีเหลือเวลาอยู่แค่สองวันโอเค เย่ถึงเวลาที่คุณแม่เขาจะได้โตเหมือนลูกเขาบ้างอุ๊ยแล้วระหว่างนี้เราควรจะหาผู้ชายคนใหม่ไหมเราจีบใครดีอะมีใครให้จีบไหมเจคอบอุ๊ยเจคอบโตแล้วเหรอ อูอู สงสัยเดี๋ยวจะได้เมาส์มอยอุ๊ยรีวายกลับมาแล้วค่ะรีวายตัวเหม็นมากอาบน้ำไปนะโอ้ยชอน ชอนอยากเปลี่ยนผ้าอ้อมใครว่างซันนี่ ซันนี่จัดการให้หน่อยครับผมเปลี่ยนผ้าอ้อมครับผม เออเก่งครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะลืมไปว่าน้องน้อยตัวได้แล้วนี่นางั้นมามีมาอุ้ยมามีกำลังจะเล่นเพลงเสร็จแล้วว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออีกนิดนึงอีกนิดเดียวอีกแค่นิดเดียวระหว่างนี้ไปโฟกัสคนอื่นก่อนค่ะเฮ้ยไวโอเลตชุดน่ารักอ่ะ โอ้ทุกอย่างน่ารักไปหมดเลยฮะ โอ้เพปเปอร์แต่งเพลงเสร็จแล้ว คราวนี้ชื่อว่าความรักดีกว่าโอเคมามีเก่งมากค่ะ เอามามีหิวใช่ปะงั้นมามีมากินมา หยิบของเหลือมากินต่อแล้วก็เข้าห้องน้ำและอาบน้ำต่อได้เลย ส่วนไวโอเลตมาชิงช่องนะ แล้วก็อาบน้ำอย่างคล่องแคล่วดีกว่า แล้วก็ไปนอนต่อเฮ้ยจะให้รีวายถ่ายรูปนี่นะลืมไปเลยอะถ่ายรูปแบบมั่นใจไปแล้วก็ถ่ายรูปแบบปกตินะคะได้รูปมาแล้วไหนขอดูสิเอ๊ะรูปนี้มันเป็นท่าเดียวกับซันนี่อะ รูปนี้เป็นท่าเดียวกับเปียโนอะ เอาไงดีล่ะพี่ควรจะให้ฝาแฝดเขาถ่ายรูปอยู่ในเฟรมเดียวกันไปเลยดีกว่าปะ หรือยังไงดีเอ๊ะทำไมบ้านมืด ทำไมบ้านมืดอะ อ๋อไม่มีคนอยู่ในห้องนี้ อ๋อมีอยู่แต่ว่าหลับสรุปพี่จะเลือกเป็นรูปนี้นะคะที่เป็นท่าเดียวกับพี่เปียโน โอเค รูปลูกของเราเจ็ดคน เย่เอ้าจูเนียร์ตื่นโอ้โอมีความหิว อย่าอย่าไปปลุกพี่นะเดี๋ยวจัดการให้ค่ะกินเป็นไข่เจียวอันนี้แหละให้เดินมาละกันทักษะการเคลื่อนไหวมันจะได้ขึ้นนะคะ ชอนอีกแล้วเอ้ยลืมอีกแล้วว่าจะให้ชอนโต <laughs> มามีไปดูหน่อยปึ๊บอ่า แล้วมามีก็ให้น้องเขาโตเลยดีกว่า เปลี่ยนช่วงวัย ถึงเวลาโตแล้วจริงๆจะได้โตตั้งแต่สองวันก่อนแล้ว ตันทันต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 ัน ชอนโตแล้วค่ะนิสัยเป็นไงคะ อุ๊ยเป็นเด็กนิ่งสงบโอเคโอ้ ผิวแบบขาวเหลืองมากแบบขาวซีดอะ ซีดมากด้วยดูดิ อ้าวทุกคนมาดูน้องหมดเลยแต่ดูไม่ดีใจที่น้องโต <laughs> แล้วก็มามี มามีมานอนต่อป้าเอ้ยไม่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 มามีฝึกน้องจูเนียร์นั่งกระโถนดีกว่ากระโถนเขาจะได้ขึ้นไวไว ไปไป เก้าเอ็ดแล้วเก้าสามเก้าสี่เอา อีกนิดเดียวเองอ่ะขออีกทีขออีกทีอีกทีอีกทีเดียวเท่านั้น ขอร้องนะ เอาเอาอ่างล้างหน้าพังอีกแล้ว เวรกรรม อืมซันนี่มาซ่อมแซมค่ะทำความสะอาดให้ด้วยเอ้ยแล้วก็เพลงที่เราแต่งเสร็จแล้ว เรายังไม่ได้เอาไปจดลิขสิทธิ์เลยจดก่อนเอ้าทำไมใส่ชุดนี้อีกแล้วอะ ฉันระเบื่อจริงๆ อ่ะส่งไปเลย แล้วก็จดเพลงอื่นด้วยได้ไหมเพปเปอร์ได้จดลิขสิทธิ์เพลงเปียโนไว้แล้วหนึ่งเพลงเพปเปอร์จะต้องรอหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่เธอจะสามารถจดลิขสิทธิ์เพลงอื่นได้เอาจดได้ทีละเพลงหรอวันนี้เด็กๆก็จะไปโรงเรียนแล้วก็จะเหลือแค่จูเนียร์กับน้องชอนที่อยู่บ้านกับคุณแม่เนาะถ้าอย่างนั้นคุณแม่เรามาฝึกเอ๊ะน้องชอนหลับ แต่น้องชอนก็ดูหิวให้กินนมดีกว่าอุ้ยเด็กๆไปโรงเรียนแล้วนะทุกคน ตั้งใจเรียนนะคะ เอาเกรดสี่มาให้หม่ามีนะ เรียนหนักๆไปเลยค่ะ สู้ๆนะคะ เผลอๆวันนี้น่าจะโตกันเยอะเลยแหละ ฮิฮิ แน่ๆแน่ๆจูเนียร์ทักษะหนูเป็นยังไงแล้วอู้ทักษะการคิดของหนูกำลังจะสามแล้วนะคะพี่ๆ แล้วก็ ถ้าเสร็จแล้ว ให้หม่ามีพาไปนั่งกระโถนต่อ ขอให้นั่งได้เถอะขอร้องเถอะมันจะสองแล้วอะจดหมายรักไวโอเลตกำลังหยิบมือเที่ยงออกจากกระเป๋าแต่พบอะไรสีแดงๆในนั้นเสียก่อนเป็นจดหมายน้อยรูปทรงคล้ายหัวใจและมีเพียงข้อความน่ารักจังคุณเขียนไว้เธอคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือเด็กใหม่ที่มองเธออยู่ตลอดเธอจะเข้าไปถามเขาหรืออยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเถอะว้าวเราได้ค่าลิขสิทธิ์เพลงความรักสามร้อยสิบห้าบาทค่ะสุดยอดเอ๊ะแล้วจะฝึกนั่งกระโถนได้ยัง ฝึกสิ เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมฝึกไม่ได้ฝึกยังอ้าวฝึกแล้วโอเค โอเค โอเค มีจุดหมายมาอีกแล้วค่ะ ค่าไฟหรือเปล่า นั่น หกร้อยเก้าสิบสี่ บาท โอเคค่ะ เดี๋ยวกดไว้ก่อนเลย เดี๋ยวลืมอีก ชอบลืมอ่ะ <laughs> เฮ้ย ทักษะการใช้กระโถนของน้องสองแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นมามีเราไปวิ่งเหยาะกันดีกว่า ดูแลตัวเองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิ่งเหยาะ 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 เพลงอะไรเนี่ย สู้ๆนะ เฮ้ย เพิ่งสังเกตเวลาเขาข้ามถนนเขามองซ้ายมองขวาด้วยอะ เอ๊ะ จูเนียร์ว่างอยู่นี่นาลืมไปเลย งั้นจูเนียร์หนูมาฝึกทักษะกันต่อดีกว่า เล่นต่อรูปร่างอีกสักนิดนึงนะคะ มันจะสามแล้วอะ เสร็จปุ๊บ ก็เดี๋ยว โอ้ จะให้มามีพามาเข้านอนซะหน่อย แต่ลืมไปว่าให้ออกกำลังกายอยู่ เอ้า มามีกลับมาแล้วนี่นา งั้นมามีก็อ่านนิทานให้ฟังได้อะดี โอเค โอเค รอให้ความคิดน้องเขาถึงสามก่อนแล้วเดี๋ยวให้มามีอ่านหนังสือให้ฟังเนาะ เฮ้ย พูดพร่ำพี่มาเหรอ ไหน เฮ้ยจริงด้วย เออ โทษนะทักษะมันถึงสามพอดีอะ ต้องไปนอนแล้วไหมอะ อู้ เด็กๆกลับมาหมดแล้ว ตอนนี้ เอ้ย รีวายเกรดสี่แล้วทุกคน ซันนี่ก็สี่ อ้าว เรนนี่สามอ่ะ เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นน่ะ คืออยากให้ฝาแฝดเขาโตพร้อมกันน่ะ รอพรุ่งนี้อีกวันนะเด็กๆ ทั้งรีวายแล้วก็น้องซันนี่ โอ้ เบบีน้อยของเราต้องอาบน้ำอ่ะ ไม่มีจัดการไปเลยค่ะ ไป อากิระโทรมาอีกแล้วว่าไง ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ ฉันกับใครใครสันได้มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน ดีใจด้วยค่ะ แล้วก็ ไวโอเลต อืม ไปนอนเหรอ อย่าเพิ่งดี ทำการบ้านก่อนดีกว่า อุ๊ย มีโครงงานกลับมาให้เราด้วยอ่ะ ทำการบ้านก่อน แล้วโครงงานค่อยว่ากันต่อ อู้ เหมือนเด็กๆจะทำการบ้านเสร็จแล้วหรือเปล่า อุ๊ย จริงด้วย ทำเสร็จแล้วก็ อ้าว ไวโอลินยังไม่เสร็จนะคะ <laughs> ไวโอลินทำอีกนิดก่อนได้ไหมอ่ะ มันจะเสร็จแล้วนะ อีกนิดเดียวเอง แล้วก็ เอ๊ะ นี่มันโครงงานของเรนนี่แต่ซันนี่ทำ เอ้า อะไรเนี่ย งั้นซันนี่เอาโครงงานของซันนี่มา แลกกัน เรนนี่มาค่ะ เริ่มค่ะ แล้วก็ให้น้องเครทำโครงงานเหมือนกันนะคะ ให้ไวโอเลตมาช่วยน้องเครด้วยดีกว่า ช่วยกันทำ ผีว่าให้เพปเปอร์ตื่นขึ้นมาช่วยเด็กๆอีกแรงดีกว่า โอ้ เดี๋ยวก่อน ก่อนจะช่วยเราส่งเสริมพฤติกรรมก่อนดีกว่า ส่งเสริมไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะลูกๆของมามีทุกคนเก่งหมดเลย รวมถึงเปียโนด้วย ถึงจะโตแล้วก็ยังมาช่วยดูน้อง แม่ซึ้งใจยิ่งนัก <laughs> โอ้ โครงงานอันนี้เสร็จแล้ว นี่คือโครงงานของน้องเรนนี่ค่ะ ช่วยกันทำหลายคนมาก อุ้ย ความต้องการแดงมาก ไปใช้ห้องน้ำไป ใช้ห้องน้ำ อาบน้ำ แล้วก็มานอนต่อค่ะ อุ้ย ของเด็กๆก็เสร็จแล้ว เย้ ร้องเพลงแล้วหนึ่ง แฮปปี้ แต่ว่าเหมือนก็ต้องอาบน้ำนะ เอาส้วมพังอ่ะ เฮ้ย เพปเปอร์ชอบการทำอาหาร ดีเลยค่ะ เยี่ยมยอด ไวโอเลตไปไหนเนี่ย เอ้ามาทำอะไรข้างนอกอะเฮ้ยเหมือนน้องจะชอบวาดรูปหรอน้องมาดูว่ามันคืออะไรหรอเฮ้ยซื้อโต๊ะศิลปะของเด็กดีกว่า เย่น้องเขาจะได้วาดรูปได้เผื่อน้องเขาชอบอะไรอย่างนี้ไว้ตรงนี้ก่อนละกันอะไม่มีที่ไว้ <laughs> ไม่รู้จะไว้ไหนวิทำอาหารน่ากินมากเลยอะพี่ว่าพี่หิวอะตอนเนี้ยพี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะ <laughs> อุ๊ยพี่แม็กมาเชิญเข้ามามา เข้ามาได้เลยค่ะชุดนี้อีกแล้วนะเฮ้ยเอ้าทำไมเครตื่นอ๋อปวดฉี่มากเอ้า แต่ตรงนี้มันพังอะยังไม่มีใครซ่อมอะอ่ะหมามีมาซ่อมก่อนแป๊บนึงลูกแป๊บนึง หมามีมาซ่อมให้อยู่รอสักครู่นะคะโอเคแล้วก็ให้หมามีไปนอนน้องเคมา มาใช้ได้เลยอาบน้ำด้วย ไป เอาไม่ทันค่ะฉี่แตกแล้ว โอเคไม่เป็นไรว้ายน้องชอนร้องไห้แล้วซันนี่ก็ตื่นพอดีซันนี่ปวดฉี่ อ่ะโอเคมาห้องน้ำด่วนแล้วก็มาให้นมน้องด้วยละกันอ่ารีไวก็ตื่น รีไวมาอาบน้ำนะคะโอเค อาบไปเลยหน้าเป็นสิวไหมเป็นอีกแล้วเอาซันนี่ชีราด เวรกรรม <laughs> ฉี่ใส่น้อง อ่ะไปอาบน้ำไป รีไว หนูมาช่วยเอ่ม ซ่อมตรงนี้ให้มามีได้ไหมเอ๊ะเหมือนน้องจะทำอาหารน่ะไหนไหนดูดิจะทำอะไรไฟจะไหม้อีกหรือเปล่า <laughs> ท่าดานี่คือแซนด์วิชชีสย่างกินไปเลยค่ะรีบๆกินนะและวันนี้คือวันใหม่วันนี้แหละน้องเรนนี่จะต้องเกรดสี่แน่ๆแล้วทุกคนก็จะได้โต เย้อ่ะทุกคนตื่นหมดละ โอเคถ้าอย่างนั้น เรามาที่ซันนี่เหมือนเดิมเนาะโอ้ซันนี่มาดูน้องเหมือนจะพาน้องไปนอนเลยอ้าวแม่ทำแล้ว งั้นเรากลับมาที่ น้องจูเนียร์ พาน้องจูเนียร์มาอาบน้ำค่ะไป แล้วก็รีวายมาซ่อมสิ่งนี้ให้มามีหน่อยโอ้เพปเปอร์มาฝึกจูเนียร์พลิกตัวหรอว้าวไม่ได้เห็นภาพนี้มาเนิ่นนานสุดยอดไวโอเลตเรามาทำโครงงานกันต่อดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆช่วยด้วยช่วยกันเยอะๆนะคะมันจะได้เสร็จไวๆเอ่ออุ้ยเราทำอาหารสูตรพิเศษได้ด้วยหรอ ไหนเนื้อโปรตีนสูงอุ้ยขอลองหน่อยสามสิบบาทไปเลยค่ะไปแล้วก็หยิบของเหลือให้น้องจูเนียร์กินด้วยว้ายระเบิดพลังแล้วเหลือแต่เค้กแล้วอ่ะเอาจูเนียร์เอาไป เอาไปเลยถ้ากินเสร็จหนูก็อุ้ยเด็กๆไปโรงเรียนแล้วอ่ะเฮ้ยเนื้อโปรตีนสูงโอ้น่ากินน่ะดูดิอู้มีเด็กร้องไห้ค่ะอู้มีความหิวแล้วก็ผ้าอ้อมเหม็นนะคะ ว้ายร้องแล้วด้วยแป๊บนึงวันสอบวันนี้เรนนี่มีสอบทั้งหมดสองตัวมีตัวหนึ่งที่หินโคตรๆตอนนี้เหลือเวลาให้อ่านหนังสือไม่มากแล้วเราควรจะใช้เวลาทั้งหมดอ่านตัวที่ยากหรือใช้เวลาอ่านทั้งสองตัวเท่าๆกันดีล่ะจะให้มีความรู้วิชาเดียวมันก็ไม่ได้ปะ <laughs> มันก็ต้องสองนะคะไม่งั้นจะเอาความรู้ที่ไหนไปสอบล่ะจูเนียร์ happy แล้วนะตอนนี้ งั้นจูเนียร์มาทำทักษะอะไรดีอะวาดรูปรามะละกันอะโอ้น้องคนนั้นตัวเหม็นน่ะ โอ้โอ เออมามีปลุกเขาดีกว่า แล้วก็ให้นมกันสักหน่อยไป ให้อิ่มหนำกันหน่อย แล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมอีกสักทีหนึ่งนะคะ เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็พามานอนในนี้เลยค่ะแล้วก็จะให้มามีไปวิ่งอีกสักรอบละกันอะดูแลหุ่นดูแลหุ่นและแน่นอนว่าถ้าเด็กๆโตเราก็จะเผด็จศึกต่อแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงเฮ้ย ไวโอลินมา เรียกพี่เข้ามาบ้านดีปะ พบปะไวโอลินไปอุ้ยพี่สาวก็น่ารักนะคุยกับน้องอะส่งจูบสิ แล้วก็กอดด้วยความรัก แล้วก็ทำอะไรได้อีกไหมอุ้ยบอกลาบอกทำไมล่ะกดผิดกดผิด โอเคมองมอยไปนะคะ ขอให้ทักษะมันขึ้นทั้งสองอย่างเลยตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองจะครึ่งแล้วนะคะเด็กๆกำลังจะกลับมาจากโรงเรียนแล้วรอเลย เกรดสี่ต้องมาแล้วนะเรนนี่ มาแน่แน่มาแน่แน่เฮ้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 ยกลับมาแล้วเกรดสี่ป่ะเอ้า เรนนี่ไม่สี่อ่ะทำไมอ่ะอุ๊ยไวโอเลตสี่แล้วเคก็สี่เย้คือน้องสี่หมดแล้วอะเรนนี่คือทำไมไม่ยอมสี่ก็ไม่รู้อะเสียใจนะเนี่ย จัดเค้กกันดีกว่า ให้หมามีนั่นแหละเป็นคนทำเค้กตอนแรกคิดว่าจะให้ซันนี่ทำ <laughs> ทำเอ้ยเอ้ยเสียงอะไรเฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ไม่น่ารักเลยดุเลยหมามีตักเตือนพฤติกรรมทำโทษไปเลยค่ะสั่งพักทบทวนตัวเองไปเลยค่ะ นิสัยไม่ดีเลยงั้นให้เรนนี่ทำหรอหรือซันนี่ดีซันนี่ดีกว่าซันนี่จ๋ามาทำเค้กให้หน่อยสิ เราก็จะทำได้แต่เค้กช็อกโกแลตอีกแล้วใช่หรือไม่เค้กฤดูหนาวละกันอะเก๋ๆไปค่ะมามีตัวเหม็นแล้วนี่นามาอาบน้ำสิคะเอ๊ะแล้วจูเนียร์ของเราอยู่ไหนอะ จูเนียร์นั่งอยู่หน้าบ้านอยู่เลยอ้ออ เข้ามานั่งในบ้านดีเถอะ แล้วก็ไม่ต้องฝึกแล้วก็ได้ ให้กินข้าวดีกว่านะคะ นี่ กินไปเลยทีนี้เรนนี่เธอมาทำการบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยลืมเค้กไปเลยเป่าเทียนไปค่ะ โตอีกแล้ว ปู เย่เย่ ชึบมาค่ะ สุ่มเลขหนึ่งถึงสิบสามให้หน่อยค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือหกค่ะ
หกเป็นอาหาร ว้าว สุ่มเลขหนึ่งถึงสามให้หน่อยค่ะ
เลขที่สุ่มได้คืออันหนึ่งค่ะ
พูดอะไรเนี่ย <laughs> เลขที่สุ่มได้คือหนึ่งนะคะ โอเค เป็นนักผสมเครื่องดื่มมือฉมัง ว้าว โอเค โอ้ ดูน้องก็ดี เฮ้ย มีความแบบแต่งองค์ทรงเครื่อง น่ารักอ่ะ มาดูน้องเคกันดีกว่า ปูด โตแล้ว โตแล้ว โตไวมากอ่ะ เด็กสองคนนี้ สุ่มเลขหนึ่งถึงสิบสามให้หน่อยค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือสองค่ะ
สะอ้องคืออะไรคะ ChatGPT มันเขียนว่าเลขที่สุ่มได้คือสิบสองนะคะ ความมีชื่อเสียง ว้าว สุ่มเลขหนึ่งถึงห้าให้หน่อยค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือสี่ค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือสี่นะคะ เรานับจากไหนดี หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วกันอ่ะ เป็นคนดังระดับโลกซิมคนนี้อยากจะโด่งดังให้มากที่สุด โอเค อู้ผมยาวเชียร์ ยาวสลวยเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ คิ้ว คิ้ว คิ้วไปไหนอะ ไม่มีคิ้วหรอ หรือว่าแค่สีมัน มีคิ้วแต่สีมันกลืนเหรอ หรือไม่มีเนี่ย อันนี้เรียกไม่มีปะ ใครเห็นคิ้วบ้าง <laughs> อ๋อจะบ้าตาย โอเค น้องจูเนี่ย โอ้ พลังงานแดงมาก มันมีภาพไปนอนเปล่า เหมือนจะใช่เลย ใช่ปะเนี่ย ใช่แล้ว โอเค ทีนี้ก็เหลือหมามีโตแล้วแหละ อุ้ย โตวันนี้เหมือนกันเนาะเนี่ย เอ้า วันนี้แล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ เอ้า ถึงแล้วจริงด้วย มา หมามีก็โตแล้ว เย่ เย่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 ปูด เย่หมามีก็โตกับเขาแล้ว อ้าว เป่าสองรอบเหรอ โตแล้วค่ะ เย้ เพปเปอร์เปลี่ยนช่วงวัยแล้ว วัยผู้ใหญ่ช่วงเวลาเติมเต็มความฝัน นับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การสะสางเป้าหมายของชีวิตอย่างยิ่ง โอเค ฮ่าฮ่า เพปเปอร์ของเราโตแล้วค่ะ เย้ มั่นใจสุดๆไปเลย part นี้ก็คงต้องขอจบไว้เท่านี้นะคะ ตอนนี้เรามีเด็กวัยรุ่นอยู่ห้าคนแล้วเนาะ และเพปเปอร์ก็โตแล้ว แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนมาดูพีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พีด้วยนะคะ